สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ wonderpeach Video ค่ะ และในวันนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะเห็นบนชื่อคลิปแล้วว่าพีชนะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานแล้วก็รีวิวเจ้าตัว cushion ใหม่จาก L'oreal นะคะ l'oreal Lucent Magique Cushion Lumiere นะคะ อันนี้ และ cushion ของ L'oreal นะคะเขาบอกว่าจะช่วยผิวเนี่ยเปล่งปลั่งเป็นประกายนะคะ ดูมีออร่าแล้วก็สร้างมิติให้กับใบหน้านะคะ ด้วยซองคุณสมบัตินะคะ ที่เรียกว่า Bright Volume Finish นะคะ ที่จะช่วยผิว กระจ่างใสอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ช่วยปกปิดรอยแล้วก็ผิว pigmentation นะคะ หรือว่าความไม่สม่ำเสมอของสีผิวเนี่ยให้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ และ cooling magical bliss นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของความเย็นสดชื่น พอเราทาไปเนี่ยก็จะเย็นสบายผิวหน้านะคะ เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากๆค่ะ ไม่เหนอะหนะแล้วก็รู้สึกสบาย หลายคนยังคงงงอยู่ว่า เอ๊ะพี่คะ cushion นี้มันคืออะไร cushion นะคะก็คือรองพื้นเนื้อที่เป็นน้ำนะคะ และบรรจุอยู่ในฟองน้ำอย่างนี้นะคะ เป็นตลับ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็แค่ใช้ฟองน้ำที่เขาให้มานะคะ ในการกดลงไป แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างนี้นะคะ เนื้อก็จะบางเบานะคะ ไม่ เหนียวเหนอะหนะแต่ก็ยังคงให้การปกปิดแล้วก็ช่วยปรับสภาพสีผิวให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ cushion หนึ่งตลับนะคะ ก็มีทั้งหมด 14 กรัม แล้วก็หลังเปิดใช้งานเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมด 1 ปี นะคะ ก็แต่ว่าพีชว่าหมดเร็วแน่นอน เพราะมัน work มาก พีชนะคะก็ได้สาธิตวิธีการใช้ cushion ในแบบของพีชนะคะ รวมถึงภาพ before after เปรียบเทียบการใช้ cushion ของ L'oreal ตัวนี้ด้วย ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ L'oreal นะคะเขาก็ทำ cushion ออกมาทั้งหมด 2 สีนะคะ เบอร์แรกนะคะก็คือ R2 ค่ะ Rose Miracle เป็นสีโทนชมพูนะคะ ก็เหมาะสำหรับผิวขาวอมชมพู ขาวมากจนถึงขาวขาวไปเลยนะคะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็คือ N3 นะคะ Nude Miracle ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนสีเนื้อนั่นเอง เหมาะสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ใครที่อยากจะลองนะคะ ผิวขาวเหลืองจัดเบอร์นี้ไปนะคะ และเมื่อเปรียบเทียบทั้งสองสีนะคะ อันนี้คือสี R2 Rose Miracle แล้วก็ N3 นะคะ Nude Miracle จะเห็นได้ว่าอันนี้จะขาวอมชมพูเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ ประมาณสีผิวธรรมชาติของพีชนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อรองพื้นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ก็คือการทดลองว่ามันเป็นสีที่พอดีกับผิวหน้าหรือเปล่านะคะ ที่การทดลองของพีชก็คือพีชจะทาบริเวณกรามตรงนี้นะคะ แนวกราม ลง R2 ลงไปก่อน และอันนี้ก็คือ N3 นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องไปที่ N3 นะคะ เพราะ R2 จะค่อนข้างขาวไปนิดนึง วิธีการใช้ cushion นะคะ ก็ง่ายมากๆ เขาก็จะมีฟองน้ำมาให้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นลักษณะฟองน้ำแบนๆนะคะ ดึงเนื้อฟองน้ำเขาค่อนข้างเนียนละเอียดเลยทีเดียว วิธีการใช้นะคะเราจะใช้ฟองน้ำเนี่ยกดลงไปบนเนื้อ cushion นะคะก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ทาง L'oreal นะคะเขาบอกว่ามีอยู่2 step ในการลง cushion ก็คือ 1 tap to glow เป็นการลงนะคะทั่วหน้า 1 ชั้นเนี่ยเพื่อผิวที่ดูเนียนกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นและ2นะคะคือ tap to build ก็คือการเพิ่มการปกปิดนะคะตัวนี้ก็จะได้ทั้งผิวที่เนียนใสแล้วก็ปกปิดในตัวนะคะพี่จะลองทดสอบให้ดูหนึ่งข้างนะคะ วิธีการก็คือเราจะ แตะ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 ทั่วใบหน้านะคะกดกดลงไป หลังจากที่เราลง cushion ของ L'oreal นะคะ1ชั้นนะคะแค่ครึ่งหน้านะก็จะเห็นว่ามันดูกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็ดูเนียนขึ้นช่วงบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะพรางเรื่องของรูขุมขนได้ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้ แย่เลย และที่สำคัญก็คือพี่รู้สึกว่ามันบางแต่มันมีการปกปิดอยู่ในระดับหนึ่งคือ เนื้อ cushion เนื้อน้ำมันก็จะเป็นรองพื้นที่บางอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้การปกปิดที่ ถือว่าทำได้โอเคนะสำหรับคนที่ไม่มีรอยหนักๆหรือว่ารอยสิวแบบชัดๆเนี่ย ตัวนี้ก็คือเหมือนกับมันเบลอให้ผิวมันดูเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะไปแตะอีกข้างหนึ่งให้ชมนะคะ หลังจากลงรองพื้นทั่วหน้าเรียบร้อยนะคะ1ชั้นเนี่ยก็ข้างนี้ของนี้จะเป็นรอยแดงที่ค่อนข้างมากกว่าข้างนี้นะคะก็จะคงเห็นรอยแดงอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าผิวโดยรวมเนี่ยเนียนขึ้นแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะเดี๋ยวพี่จะลงเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเพื่อการปกปิดมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่แล้วก็กดลงไปเลย หลังจากที่ลงทั่วหน้าอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะพี่พบว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็น light to medium coverage คือการปกปิดเนี่ยได้ค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ได้แบบว่าแน่นฟูเหมือนรองพื้นที่เป็นแบบเหมาะสำหรับการแต่งหน้าแน่นๆน่ะตัวนี้จะเหมาะกับ everyday มากกว่าแล้วก็ ลงไปปุ๊บเนี่ยไม่เยิ้มนะคะยังไม่มีอาการเยิ้มหรือว่าตกร่องใดๆนะคะที่สำคัญก็คือ ไม่ เขาเรียกอะไรอะไม่เหนอะไม่รู้สึกหนักหน้านะคะตัวนี้ก็ ค่อนข้างโอเคนะ แต่สำหรับใครนะคะที่ซื้อเบอร์ R2 มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาวไปสำหรับหนูอะค่ะพี่จะทำยังไงได้บ้างอย่าเพิ่งทิ้งค่ะเราจะใช้ตัวนี้นะคะมาทำเป็นไฮไลท์ค่ะ สำหรับพีชนะถ้าใครผิวประมาณพีชเนี่ยอันนี้เอามาใช้เป็นไฮไลท์ค่อนข้างโอเคนะคือไม่ได้ขาวเวอร์จนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอามาไฮไลท์ใต้ตา ก็จะช่วยให้มันดู bright มากยิ่งขึ้น มันเป็นการไฮไลท์หน้าเห็นว่าข้างนี้จะดูสว่างกว่าข้างนี้ดูยกขึ้นกว่าเนาะ และแน่นอนนะคะว่า cushion นี่เขาเกิดมาเพื่อผิวฉ่ำวาวแล้วก็ดูมีออร่าเปล่งประกายเหมือนปัดไฮไลท์ทั่วหน้าตลอดเวลานะคะแต่สำหรับคนที่ผิวมันแบบพีชนะคะแน่นอนว่าเราก็อยากจะให้ผิวมันเนี่ยคงความเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละแต่ไม่อยากให้มันมันเยิ้มจนเกินไปนะคะวิธีการง่ายคือพีชจะเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะเฉพาะช่วงบริเวณ T-zone แล้วก็จุดที่เรามันง่ายๆนะคะเซตช่วง T-zone หน่อย และนี่นะคะก็คือขั้นตอนการใช้ cushion ในแบบของพีชนะคะแล้วก็ before after ของเจ้า l'oreal Lucent Magique Cushion Lumiere ตลับนี้ ราคาทั้งตลับของเขานะคะจะอยู่ที่649 บาทนะคะและยังมี refill นะคะ479 บาทก็ไปลองชมกันได้ที่ watson ทุกสาขานะคะ Exclusive เฉพาะ watson เท่านั้นนะคะ ใครอยากติดตามพีชนะคะก็ไปติดตามกันได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach นะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้พีชขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีชด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยทำเป็นลุคของเบลให้ชมกันนะคะมาก็แบบเพราะฉันคือเจ้าหญิงอะ